มาเบิ่งการต้มหอยเด้อครับ บ่ให้หยาบ บ่ให้เหนียว นี่ครับ พอแต่ฝาเปิดเด้อพี่น้อง หอยพอแต่ฝาเปิด อย่าสิต้มโดน มันสิหยาบ มันสิเหนียวครับ คนจักหน่อย เอาให้ทั่วถึง ส่ำนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวเอาอีกจักพัก ให้มันสุกๆกว่านี้ เอา พอแต่ได้จักพักแล้ว พอแล้วบาดนี้ แค่ฝาเปิดส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวมันสิหยาบ มันสิเหนียวครับ โอเค ปิดแก๊ส หลังจากนั้นก็แม่นรินน้ำออกครับ ใส่น้ำสองน้ำ เพราะว่ามันฮ้อนแฮง โอเค เดี๋ยวต่อไปก็เบิ่งตอนแกะเด้อครับเด้อ เอา ตอนนี้ส่ำนี้ก่อน